คือเราจะไม่ปลอบน้องหมา เพราะว่าเราไม่ต้องการให้น้องหมาคิดว่าการกลัวเป็นสิ่งที่ดีมีคนเดินผ่านเนี่ยครับมีสิ่งเร้าเราอาจจะให้ขนมเพิ่มขึ้น เพื่อดึงความสนใจกับตัวเรา ต่อไปเวลาเขาเห็นสิ่งเร้าเขามองเรา เอ๊ะ ได้ขนมหรือยัง เช็คอินกับเราหน่อย เนี่ยมีจักรยานวิ่งผ่านให้อีกหนึ่งชิ้น เห็นไหมฮะเขาอยู่ในท่าทาง relax คืออยากให้เห็นภาพคร่าวๆว่าเราไม่จำเป็นต้องพาไปใกล้ในวันแรกเลยก็ได้ เราอาจจะโอเค ดีมากพากลับบ้านแล้วก็พาไปเล่นในบ้านนะครับ คือน้องหมาของเราเนี่ยครับเขาไม่จำเป็นต้องพิชิตความกลัวภายในวันเดียว เราให้เวลาเขาหน่อยนะครับ สวัสดีครับ บุ๊คบอกต่อนะครับ และวันนี้เราอยู่กับรายการหมาสมุดนะครับผมวันนี้นะครับสิ่งที่เราอยากจะมาบอกต่อกันคือ วิธีการพาน้องหมาไปพื้นที่สาธารณะนะครับ คนส่วนใหญ่มักเจอปัญหาเวลาพาน้องหมาไปพื้นที่สาธารณะ คือ ไม่น้องหมาตกใจกลัวนะครับ ก็กลายเป็นน้องหมาตื่นเต้นเกินไป เลยอยากจะมาแชร์ทริคเล็กๆนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้การพาน้องหมาไปพื้นที่สาธารณะ เป็นอะไรที่ราบรื่นมากขึ้นนะครับ ผมจะพาดูตั้งแต่ตอนพาน้องหมาออกมาจากกรงนะครับ พาน้องหมาเดินเล่นในบ้าน แล้วก็ค่อยพาไปเดินเล่นริมถนน และสุดท้ายเราจะพาน้องหมาไป dog park นะครับบริเวณที่มีหมาตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีในวันนี้นะครับก็คือสายจูงนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ เราควรจะทำให้น้องหมาของเราอยู่ในความสงบนะครับ ตัวเราเองก็ควรจะสงบด้วยเวลาพาน้องหมาไปที่ไหนก็ตาม งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ ว่าวิธีของผมมีอะไรบ้างนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมกำลังจะพาทุกคนมาพาน้องหมาออกมาจากกรงพร้อม ๆ กันนะครับ เหมือนกับที่ผมพูดไปตอนแรกว่าเวลาเราพาน้องหมาไปข้างนอกเนี่ยครับเราอยากจะให้น้องหมาเขาอยู่ในความสงบ สมมติเขายังแบบดุกดิกดุกดิกพยายามจะแบบตะกุยกรงอย่างเงี้ยครับเราจะให้เขานั่งนิ่งๆและสงบก่อน เข้ามาเลยเห็นไหมฮะยังดุกดิกดุกดิกยุกดิกอยู่คือเวลาเราเปิดกรงเนี่ยเราไม่อยากให้น้องหมาเขาพุ่งออกมาด้วยตัวเองเลย เราอยากจะ ให้เขาคอยก่อน มองหน้าเราแป๊บนึง แล้วเราค่อยเป็นคนปล่อยเขาออกมานะครับวิกเตอร์มา Good boy Good boy Wave Good boy Wave อีกที สวัสดีครับ คือจริงๆ เวลาเราก่อนเราพาไปนอกบ้านเนี่ยครับเราควรจะเริ่มฝึกตั้งแต่ในบ้านนะครับใส่สายจูงตอนอยู่บ้านก่อนนะครับมันอาจจะเป็นอะไรที่ถ้าน้องหมาไม่เคยออกจากบ้านเลยเนี่ยครับการที่อยู่ดีๆเราพาขึ้นรถไปเลยแล้วแบบไป ในพื้นที่ที่มันมีคนชุกชุม หรือเปล่าคำศัพท์ผมอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าถ้ามีคนเดินผ่านเยอะมีมอไซค์มีเสียงรถเนี่ยครับน้องหมาเขาอาจจะตื่นกลัวได้นะครับเราเลยอยากจะเริ่มฝึกความสงบตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านก่อนนะครับเราให้น้องหมาสงบไหมครับเราอยากให้น้องหมาอยู่ในท่านั่งสบายๆ relax relax แบบนี้นะครับเวลาเราพาน้องหมาออกไปข้างนอกเราจะทำยังไงเขาเจอสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับเราหวังว่าเขาจะยังกินขนมจากมือเราอยู่นะครับสำคัญมากนะครับเวลาเราฝึกเนี่ยน้องหมาควรจะกินขนมจากมือเจ้าของได้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับคือถ้าสมมติว่าน้องหมาเขาไม่ยอมกินขนมจากมือเนี่ยครับมันจะเป็นการยากในการสอนนะครับเพราะว่าเวลาผมสอนหมาเนี่ยครับผมใช้ขนมเป็นการสอดคล้องกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องฝึกคือการเดินสายจูงก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็น basic ของการพาน้องหมาไปนอกบ้านเลยคือน้องหมาต้องอยู่ในสายจูงให้ได้ก่อนนะครับไม่มีพื้นที่ไหนเหมาะไปกว่าการฝึกเดินสายจูงมากกว่าในที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยนะครับเราจะฝึกเดินสายจูงจากในบ้านก่อนวนไปวนมานะครับ 4-5 รอบก่อนออกนอกบ้านให้เขารู้ว่าอ๋อโอเคเรากำลังจะออกนอกบ้านละจริงๆแล้วส่วนใหญ่นะครับจะมีประมาณ2กรณีที่ผมจะให้ขนมน้องหมาเวลาอยู่ภายนอก1เวลาเขานั่งแล้วเขามองหน้าเราด้วยตัวเองนะครับอันนี้ผมจะให้หรือว่า2สมมติว่าเราขออะไรแล้วเขาทำตามเราก็จะให้นะครับเวลาอยู่ข้างนอกบ้านมูลค่าของขนมนะครับจะต้องมากกว่ามูลค่าขนมที่เราให้ในบ้านสมมติว่าในบ้านนะครับผมให้อาจจะเป็นอาหารเม็ดทั่วไปนะครับเวลาออกไปนอกบ้านผมอาจจะต้มตับต้มไก่ต้มไปน้องหมาเขาจะได้รู้สึกว่ารางวัลที่ได้รับมันใหญ่ขึ้นและเขาจะอยากฟังเรามากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปตรงหน้าปากซอยแล้วกันครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่มีรถวิ่งผ่านจะได้สาธิตว่าเวลามีรถวิ่งผ่านจริงๆวิกเตอร์เขาไม่ได้กลัวรถนะครับแต่ว่าผมแค่อยากสาธิตว่าสมมติว่ามีหมาตัวไหนที่กลัวรถนะครับวิธีการที่เราจะทำคือยังไง
ตกตก บันไดมันสูง
ผมใช้ซอยบ้านเป็นตัวอธิบายเพราะว่าเราเว้นระยะห่างพอที่น้องหมาเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ตื่นตระหนกโดยสิ่งที่วิ่งไปนะครับแต่ว่าเขายังรู้ว่ามีสิ่งที่วิ่งผ่านอยู่คือทุกครั้งที่รถวิ่งผ่านนะครับอาจจะให้ขนมน้องหมาแล้วก็ชมเขาสิ่งที่ผมจะไม่ทำคือถ้าน้องหมาเขากลัวอยู่นะครับผมจะไม่แบบเอ้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคือเราจะไม่ปลอบน้องหมาเพราะว่าเราไม่ต้องการให้น้องหมาคิดว่าการกลัวเป็นสิ่งที่ดีแต่เราอยากให้น้องหมาเขารู้ว่ารถวิ่งผ่านเป็นการได้ขนมมากกว่านะครับเมื่อกี้รถวิ่งผ่านผมให้ขนม1ชิ้น ให้ขนม1ชิ้น มีคนเดินผ่านเนี่ยครับมีสิ่งเร้าเราอาจจะให้ขนมเพิ่มขึ้นเพื่อดึงความสนใจกับตัวเราต่อไปเวลาเขาเห็นสิ่งเร้าเขามองเราเอ๊ะได้ขนมหรือยังเช็คอินกับเราหน่อยเนี่ยมีจักรยานวิ่งผ่านให้อีก1ชิ้นเห็นไหมฮะเขาอยู่ในท่าทาง relax คืออยากให้เห็นภาพคร่าวๆว่าเราไม่จำเป็นต้องพาไปใกล้ในวันแรกเลยก็ได้เราอาจจะโอเคดีมากพากลับบ้านแล้วก็พาไปเล่นในบ้านนะครับคือน้องหมาของเราเนี่ยครับเขาไม่จำเป็นต้องพิชิตความกลัวภายในวันเดียวเราให้เวลาเขาหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปผมจะสาธิตเราเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น นะหยุดก่อนวิกเราพาน้องหมามาใกล้มากขึ้นใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าน้องหมาเขาเริ่มรับรู้ถึงสิ่งต่างๆมากขึ้นเราไม่จำเป็นต้องให้เขาไปมองสิ่งนั้นตลอดเวลาเราอาจจะแบบให้เขาสนใจตัวเราแล้วก็อ่ะวิกมา เล่นเล่นกับเขานะครับทำเป็นวิ่งเล่นกับเขาอ่ะวิก sit yes เขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจหรือว่าสิ่งที่เขากลัวนะครับมาที่ตัวเราจริงๆ trick เล็กๆนะครับเวลาเราให้ขนมเนี่ยเราควรจะให้เขาอยู่ข้างขานะครับเพื่อเป็นการฝึกไม่ให้เขาเดินเลยตัวเรานะครับ จริงๆเสียงอาจจะเข้ากล้องนิดนึงนะครับพอดีผมอยู่ใกล้ถนนมากพอให้เห็นภาพกันว่าทุกครั้งที่มีรถวิ่งผ่านมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน ปุ๊บ เห็นไหมครับเขาจะเริ่มเช็คอินกับเราละว่าเขาจะได้อะไรหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าน้องหมาเขาเริ่ม relax มากขึ้นนะครับเราค่อยๆย่นระยะทางนะครับไม่ใช่แบบพาเขาเข้ามาเลยอันนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นสมมติว่าน้องหมาเขาเป็นน้องหมาที่ตื่นคนนะครับมีคนเดินผ่านปั๊บเราให้ขนมนะครับสอนให้เขารู้ว่าการที่เขานั่งเฉยๆอยู่ข้างเราเนี่ยครับนั่งเฉยๆแบบสงบนะครับจะเป็นที่มาของขนมเป็นที่มาของสิ่งดีๆนะครับต่อไปเราจะไป community หมานะครับจะมีหมาตัวอื่นวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปใน dog park นะครับแล้วก็ trick เล็กๆอีก trick หนึ่งนะครับที่ผมอยากให้คือเวลาก่อนผ่านประตูนะครับไม่ว่าประตูที่ไหนก็ตามประตูบ้านไปร้านอาหารหรือไปที่ไหนก็ตามนะครับผมชอบให้น้องหมานั่งก่อนที่จะเข้าประตูนะครับหรือว่าให้น้องหมานั่งก่อนที่จะออกประตูนะครับเพื่อเป็นการฝึกเขาไปในตัวนะครับไม่ให้แบบพุ่งไปด้วยความตื่นเต้นให้น้องหมานั่งผมเข้าไปก่อนแล้วผมจะชักชวนให้น้องหมาเข้ามานะครับเพื่อเป็นการสอนให้รู้ว่าเวลาไปไหนก็ตามเจ้าของควรจะเป็นคนพาไปนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากพุ่งไปตรงไหนก็ได้อันนี้จริงๆไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดถ้าสมมติเราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับมันจะเป็นการป้องกันเวลาเราเปิดประตูค้างไว้แล้วน้องหมาเขาวิ่งพุ่งกระโจนออกนอกบ้านเลยนะครับผมก็เลยทำให้เป็นนิสัยเลยง่ายกว่านะครับ ซิท เห็นไหมฮะ ให้น้องหมานั่งแล้วเราค่อยพาเขาเดินเข้าไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ dog park กันแล้วนะครับมีน้องหมาอยู่อันนี้เป็นเหตุการณ์สถานการณ์จำลองนะครับเพราะจริงๆเขารู้จักกันอยู่แล้วสมมติว่าเราเดินเข้ามาใน dog park นะครับเราเช็คอาการน้องหมาเราเรื่อยๆเขาดูแบบตื่นเต้นดูกลัวเราอาจจะไม่จำเป็นต้องพาเข้ามาใน dog park เลยเราอาจจะอยู่แค่บริเวณริมนอกทำเหมือนที่ผมบอกตอนแรกเราพาเขามา dog park เนี่ยครับแล้วเสร็จแล้วเขามีอาการเกร็งหรือกลัวอยู่เราไม่จำเป็นต้องพาเขาเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับเราอาจจะให้เขาอยู่ระยะไกลหน่อยให้อาหารแล้วก็ยืนรอสักพักหนึ่งจนกว่าเขาจะเริ่มผ่อนคลายนะครับพอเขาผ่อนคลายเราค่อยพาเขาเดินเข้ามาใกล้ๆขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอีก trick หนึ่งนะครับที่ทำให้น้องหมาเขาไม่เกร็งทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้า dog park เลยเวลาเราเข้าสนามหมาใช่ไหมครับเรารอให้น้องหมาของเราสบายๆก่อนวิก sit เหมือนเดิมครับให้เขา relax relax นิดนึงนะครับแล้วเราค่อยพาเขาเข้าไป เดี๋ยววันนี้ผมขอสรุปให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้อาจจะมีข้อมูลเยอะไปหน่อยนะครับ checklist ว่าเราได้ข้อมูลครบถ้วนกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่สำคัญคือความสงบนะครับ ไม่ว่าจะพาน้องหมาออกจากกรงนะครับ ตอนแรกก็ต้องสงบอยู่ในบ้านนะครับ ฝึกความสงบเขาตั้งแต่อยู่ในบ้าน แล้วก็พาออกไปนอกบ้านอยู่ในความสงบตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะเวลาเราไปเจอที่ที่มีสิ่งเร้ามากๆนะครับ เราอยากจะให้น้องหมาของเราอยู่ในความสงบให้ได้นะครับอย่างที่สองคือเรื่องของระยะ ทางนะครับ เวลาที่เราพาน้องหมาไปที่ไหนก็ตามนะครับ มีสิ่งเร้ามากมายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องพาเขาเข้าไปใกล้สิ่งนั้นเลย เราอาจจะให้ระยะทางกับเขาหน่อย ไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับ เขากลัวลูกโป่งเราให้ระยะกับเขาหน่อย เขากลัวมอไซค์ให้ระยะทาง กลัวเครื่องตัดหญ้าให้ระยะทางนะครับ ให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยกับสิ่งนั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็อันที่3คือระยะเวลา ระยะเวลาสำคัญมากดูภาษากายของน้องหมานะครับว่าน้องหมาเขาพร้อมที่จะเข้าไปใกล้สิ่งนั้นมากขึ้นหรือยัง ถ้าสมมติว่าน้องหมาเขายังไม่พร้อมเราให้เวลาเขาหน่อยแทนที่ผมจะพาน้องหมาเข้าไปเลยทันที ผมอาจจะนั่งเล่นสักพักหนึ่งข้างนอกรอดูให้น้องหมาเขาภาษากายเขาบอกเราก่อนว่าเขาพร้อมที่จะเข้าแล้วแล้วเราค่อยพาเข้า ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับเราอยากจะให้ดูภาษากายน้องหมาไม่อยากให้ฝืนน้องหมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อสรุปหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนอย่างเคยนะครับวิธีที่ผมสอนอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือถูกต้องที่สุดนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับดูคลิปผมและกลับไปประยุกต์ใช้ในฉบับของตัวเองได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนหากผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับแล้วก็ฝากบุ๊กบอกต่อนะครับแล้วก็รายการหมาสมุดนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับหากใครได้ความรู้หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับ